ห็ดหนาโป๊กแล้วเมันบอกว่าเฮงให้เห็ดหนาโป๊กดึงดูดว่าสันเดยหนาโป๊กดึงดูดเคนว่าดึงดูหนาโป๊กดึงดูดสิมี้ยังใส่หนูผู้หญิงใส่บิก,กินี่มันกะหนาโป๊กดึงดูดเลยนะหนาโป๊กดึงดูดในคนเบิง่งเลยยูทูปวันสาัน เศษเศษยูทูปมันยิ่งนุ่งสุดบิกินี่หว่วยลิ้นดูดปัญญ์กดคดขเบพพพพิังเราเลยแบบทรายมีซิปแพลซิปแผลเอาเป็นหนาโป๊หิรอดเห็อหอยหยดเห็ดเปลกเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าแล้วก็สี่นิด ร yeah. ับหมูเสียรับหมูก่อนอันนี้หนังหมูที่ต้มไว้เนาะหมูต้มไว้กันอันตัวน,น,น,ตนี้คือนน้ำมันหลายค่ะ hạt nắp bì mù đời nhanh phải tò ốp áo lạp mù hít lạp mù con lạp mù cái chữ thôi nhanh nữa tôi mù ไอ้นงมูอะไรหนึ่งขาตั้งกล้องไปไว้ใช่ไหมเมือน่ะเก็บเงียบนะเก็บไว้ใส่หนนี่หนะเก็บเงียเลยลืลืมลื เอาเซมือแล้วไวต้องเห็ดลายเห็ดลายนี่ืนเลอสิะไเบึดงจัม้วลย เดี๋ยไปหาเด็กน่อยตี กรเ,เ,เ,เทียมก็หมดกเรียมก,หม,ยมกหมดแล้วใ่ชิ้นไค่กระจอยตรเียมกตะเบิด มาเอืยบก่อนเนาะเอืยบหมูนี่ซะก่อนเอือบหมูก่อนหมูที่เราจะมาเห็ดมาเหีบอะไรนะเห็ดลาบลาบหมูลาบหม,บมูมาเอืยบเอืยบใส่กเกลือเอืยบแต่ใส่กเกลืออย่างเดียวเกลือแล้วก็จะเอาข้าวตออนะอบเนาะเอามาทานมืดทานไม่มืด คนลาวจะหมักปิ้งเตาถ่านนะนทุกคนมันหอมชนร้ายนะเขาจะหมักใส่เตาถ่านทานจะเริ่มขึ้นราคาแพงขึ้นแพงขึ้นเพราะว่ายังเพราะว่าไม่มันขาดแคลนมีเตตัดไปเผาถ่านแต่ว่า่ยอมปลูกเนาะ ผมยอมปลูกเห็ดเป็นสวนโูที่แบบตั้งต่ออาชีพเผาถ่านขายกับบัปลูกตน้นไม้นมันจะเพป็นยมไมดิวเนาะยิวถ่าในลามเป็นยมไมดิว,วมันบดแตกบ,แตกกบ,บด,นนดแตกเลยกับบวเป็นขี้เถ้าขันเอาไม้ชนิดอื่นมันี่แตกแต่เป็นขี้เท่าบัวก้าบวัวเฮืองเนาะบัวก้าก็คือต้องได้ใส่ลายนะ ถ้าทานมันกล้าแล้วมันบริส่ยลายนะทุกคนแต่ด้ามซีหากนก,นกับไฟแห้งนะแต่ละน้อเขามียมไม่ดิว้วมี่ต่ไปหาหลักตัดเอาในไห้ในสวนหมูนะบ่ยองบู่บย่อมผู่เพื่อมาเห็ดเป็นถาดให้ตัวเองขายน,นะบอกกระชอกหล่อหาซื้อเออกชอกหล่อหาซื้อให้นยังใครอยู่ส่วไปหาหลัก หลักตัดเอาไห้ในสวนผู้อื่นนะจนมีคอห้ามเลยจนมีคอห้ามออกมาส่วงหนึ่งค่ะของวไฮันเผาทานนอนผกเืนไปหาหลักตัดกกไหม่หันและท,ทันทีสิป,ปูมีดินกับปูเห็ดเป็นสวนเป็นไห้สะพอเผาทานเลยกระเสดอชีนั่นทานกันราคาดีนะพวกเคยตกอยู่เมืองลาวเลยจะเพิ่มขึ้นเรื่อย พิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นแพงขึ้นเพราะว่าความนินยมความนินยมการใส่เตาถ่านของคนลาวม่มีความลดลงเนาะมีแต่ความเพิ่มขึ้นมีแต่ความต้องการเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในอาหงรอาหารนอาหารอาหารเขา,า,าก็ต้องใส่เตาถ่า,านรอะมันจะหอม อันนี้ทานทมึดอบเอาแต่อบเอาทา,านเบิรดโ okay. อเคเป็นไหนมาเบิ่งหนาตากันเนาะเห็นอะไรอันนี้มันหมกักการลนี้หลานอันนี้เนาะอันนี้อาหารหลานอาหารเด,ด็กการลนี่อันนี้อาหารผู้ใหญ่ อันนี้เฮ็ดจะไหนเขาชิ่ลวกเนาะลวกไปกินกับลาบลวกดีหนึ่งไปกินกับลาบมล้วกระนี้นนนนนเอาแท้แล้วเขอมันไปแขางไฟเนาะขะจีเนาะขอมัอมเลยใช่กะจีเนาะเนี่ยวขางไฟก่อนเนาะก่อนเขาเลยละดีเลยละยังแต่งนาที คนหนึงน่งก็อ,ออกมาให้ลุกขึ้นมาก่อนเพราะว่า,า,ววค,ค,าคุยพานอนคมบอกเอาอันคีบมาคีบ่อ้ยแล้วก็ควันหน่อมันเข่าตาให้น้ำเออตาฟางใส่ตาฟางใส่ตับใส่ตับ ใส่ตับใส่ตับใส่ตับใส่ไตใครเก๊เหรอเฮ้ยกินยังถือแต่ตับอเออแต่ฉันเป็นคนชอบตับพอแล้วมากินตับลเลาเมือมันก็ยังใช่ตัดมาแล้วอย่วาวันเริ่มมาแล้ว นหนางหนูม,มนรรจงซอยเรแหลก

แ้วหมักไผ่หมักมันมันจะรสแซ่บมันหอมมันหวานดตี่มันหัน่นเขาก็กินเอา,สารสชาติดั้งเดิมมันก็คือปลาเตกินสจีปลาเตก็คือจะกินถึงรสชาติปลาเตะเราแบกินถึงรสชาติสจีเนาะ ใส่มันเยลเนสต่ใส่มันเยลเนสอันนี้ก็เป็นผักตัดหดือผีนหน้องเนอะผักตัด ันี้บันนี้เด็กคนที่เรียกว่าภาษาลาวอะไรแบบนี้เลยชื่อว่าภาษาลาวเลยกับสิเขียนลาวเนาะคนเดสชันกับเขียนลาวเขาะขอคิดกับสิเขียนลาวพี่น้องได็กผู้หญกับแปลเองเนาะเพราะว่าเขียนไทยกับมันเขื่อนมันพิษนะนะมันพิษกับายเขาเนาะกับเจ้าของภาษาเพิ่นการห่วงภาษาเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้ใส่ภาษาไทยเพิ่นเป็นไรเนาะเพิ่นอย่างไช่ใส่ภาษาลาวเพิ่อก็เป็นคนลาวก็ใส่ภาษาลาวไปตีเผื่อมานะ เราจะใส่ภาษาลาววันี้ชิบใส่ภาษาอื่นนะจ้ะโอเคมามาเห็ดลาบหมูก,กันต่อเะาุกคนเนาะลาบหมูหนังทีเห็ดหนานะปุกหนาแป๊กตามพผ่นบอกอีเด้อโอ้ยิ่งดูพฝันชีดันข่จย้มบอกพกคนว่าให้คอยเห็ดหนานะปุกนะเนาะ มามาซอยกันเนาะตักเตาทนท่อนเลยมา,มาซอยซอยจะเห็ดลาบเนาะผักเอาก็ได้เนาะแต่ว่าซอยก่อนซอยจะ,จะบวกกระเด็นนะผู้หลาบนู้หลาบหผูหลาบหผู หมูล,ลวกเห็ดเคี่ยวเขากับนี่โชว์โชว์ช,วชวั้นเอือบซีนมันแซ่บมันก็นแซ่บนะทุกคนอ่ะอ๋หอม,หอมถ้าปิ้งอะมันจะหอมหอมตีนอะมันจะหอม้าร้เต้าถ่านให้หอมครับน้องเ้ย ใครมาบึงใอดอกมิเตพี่นอนะ้องใน y ย u t u บเนี่ยลนะบึงกันเองนี่แหละเป็นกำลังใจให้กันและกันเอาพี่นอนะ้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกัน จะไม่กิ่นน้อยหนึง่งม,ม,น,ม,มนัตุนเห็ดป่าจ,จิจ้มแจวามักเล่นมัแซบแม่นจิจ้มแจวามักเล่น ่ว่าละมื้อหน้าเฮ็ดแต้มออกเล่นกินก็ปิ้งหมูแต้มออกเล่นเนาะ ก็นี่เอ็นเอ็นบัานะบสีดุดเข่าตื้อขยุยน่นแพะอัดไปเดี๋ยวนี้ชีดุดเข่าอย่างนีงวันก็นได้ ผักมันต้องดงังกระชามบ้านชื่อบ้านเขาจึงว่าเป็นแม่ครัวหัวป่าหัวป่าเถื่อนแม่ครัวหัวป่าหัวป่าเถื่อนเอาแบบนนบลละเอียดไปเลยทุกคนหยาบหยาบบ่อละเอียดไนเใยจลมาเสหาตอนซีดมาเห็นนะ เอาชิมาซอยพักก่อนเนาะซอยพักไว้ใส่ก่อนเราจะได้ชีเมียนเคียงใส่ชีเมียนเคียงหัวผักบัวผักหอมผักบัวผักหอมใส่กะหอมเสริมหอมเสริมหอมปอก ย่างก่อนเก็บเคียงก่อนเนาะอึ๊บเราเริ่มการปรุงมันเริ่มการปรุงมันเด้อเริ่มการปรุงคลุกเขาให้ขเข้ากัน การปรุงพริกป่นพริกป่นพริกป่นใส่เกลือไปเลยนะมื่กี้นี่นะเนาะแป้นงนุ่ม นน,นนเหาขาตั้งกล้องบนเ็นเดอพี่น้องต้องไดงน,น,น้อยน่อยหนึ่งยังมาตั้งยังมาตั้งเอาเน,นาะปลารานิดหนึ่งนะคะ ปลาแดกตวงตวงแดกตวงตวงของเศร้าเล่าไผ่บุม,มากก็ใส่น้ำปลาเอากระไรเนาะไผ่บุม,มากใส่ใแบบส่ปลา มีน้ำเนี่ยก็เอาน้ำต้มน้ำต้มหมูมาใส่เนะาะแบบหมกักแบบบวชแขงแบบแขมบวชใส่หมักบวชแขมใส่บวชพริกไปเลยใส่อีกใส่พริกีกินได้ หลุดกินเอ็นทีเอ็นที xem xin mừng đúng cho nên em được sạc thêm ừ. thì nổi thêm <laughs> à. tay đôi đi mà đi ไปเวหานึหอหอนอวมาเอ็มคงเอ็มเคเพียงต้มกะโรนี่อยู่นี่เต็มเหือนต้มกะลรี่นี่นะเป็นยายนั่นเองไทยด้วย ขากลั่วมืดงานอ,อย่ใส่ขากลั่วมีตันมอนขากา,ากันเจ็สิส้นจ้าเอาขาตั้งกล้องใส่ มันชีบดมันชีบดว่าให้กินมันชีบดไปก็ได้ช่วยชักที แน่เลยด้บันดีได้แน่เลยเด้อพร้อมเสิร์ฟใช่ขอบใจที่เขามาหับชมเนื้อทุกคนเน้อเช็ดเดียบร้อยพร้อมเสิร์ฟขอบใจขอบใจเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเบิ่งคลิปก่อนแล้วกันอย่าลืมกดซับสไครต์กดกระดิ่งคอมเมนต์ กันเข้ามาได้เดอ้อบ๊ายบายโชคดีมีใจชูไปบื่ออ่ะไปแห่บื่ออ่ะเราเล่นง่ายดีว่ะถ้าจะไปเอา